สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อปลาค่ะ
Je m'appelle Mimi.
เอครอบครัวเป็นคนโคราชค่ะเป็นน้องคนเล็กของครอบครัวแล้วก็ตอนนี้ก็ที่บ้านย้ายไปมาอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีกันหมดละจะบอกว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นนนทบุรีค่ะแล้วก็ทำงานก็เริ่มทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบที่โรงเรียนสาธิตรามคำแหงค่ะ
Et mais moi j'habite en France à Damprichard et je suis cuisinier, j'ai un restaurant en Suisse, ça fait cette année. Et j'ai aussi un restaurant à Bangkok, euh, un petit peu de publicité, Cabana Garden à Onnut.
เออเราเจอกันครั้งแรกที่ร้านคาบาน่าการ์เด้นที่สุขุมวิทเจ็ดสิบห้าทับหนึ่งค่ะเพื่อนแนะนำให้รู้จักเพื่อนสนิทชื่อนุชพอดีเจอนุชค่ะแล้วก็เขาเป็นเพื่อนกับปาปีเตอร์แล้วก็เปาก็เป็นเพื่อนกับนุชแล้วก็เขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
Après ça, euh, <laughs> on est allé manger ensemble un, un autre soir et voilà, l'histoire a commencé. Et je suis aussi revenu euh, l'été, ça c'était au mois de février, je suis revenu l'été euh, en vacances avec euh, la famille Dubaï. Et on a passé trois bonnes semaines tous ensemble et c'était
ไอ้อะ
pour mieux se connaître.
เนี่ยเขาอยู่กับแม่ประทับใจที่สุดเขาเป็นผู้ชายที่ดูแลแม่เราไม่เคยเห็นแบบว่าผู้ชายฝรั่งที่คือเรื่องของแม่คือเป็นเรื่องของเขาเขาดูแลจัดการทุกอย่างของแม่หมดเลยแล้วก็ยิ่งเวลายิ่งรู้จักเขามากขึ้นรู้สึกว่าเราวางใจได้ค่ะเราฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ได้เพราะว่าทุกอย่างของเราเขาสามารถดูแลได้หมดเลยเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องอาหารเรื่องทุกอย่างสิ่งเขาเป็นที่ปรึกษาได้แนะนำได้
Moi, la première impression que j'ai rencontrée Pla, euh, c'est qu'elle était très timide et très réservée et aussi très très charmante. Et c'était aussi euh, très intéressant de, de découvrir un peu plus loin. Et voilà, c'est une très très belle rencontre.
Et voilà, pas, pas déçu. Euh, voilà, je me demandais quand même pourquoi euh, elle était toute seule, elle n'avait pas euh, d'amis, de petits copains. Voilà. Mais autant pour moi. Alors, euh, le plus gros problème qu'on a rencontré, c'est surtout euh, l'éloignement et les kilomètres, euh, c'est sûr, et aussi un petit peu la barrière euh, de la langue et de la culture. Mais avec le progrès, euh, avec Skype, euh, voilà, on a quand même pu se rapprocher euh, et ça passe assez vite les jours et voilà.
อุปสรรคเหรอคะ ก็ เราอยู่กันคนละที่เนาะแล้วก็เวลามันก็ไม่ตรงกันคือเรามีโอกาสได้คือแค่คุยกันผ่านสกายค่ะอ่าอาทิตย์ละหกครั้ง ผู้หญิงอะเวลาที่เราอยู่ไกลคนรักเราก็จะรู้สึกเหมือนกันคือบางทีเราเห็นคนอื่นเขาไปดูหนังไปกินข้าวกับคนคนที่เขารักแต่เราไม่สามารถ ก็ แต่ก็ โอเคค่ะเพราะว่าชีวิตมันเลือกที่จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็ เราก็ต้องยอมรับว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีคนคนหนึ่งที่รักเราถึงแม้ว่ามันจะห่างกันแต่เขาก็ยังรักเราค่ะนอกจากครอบครัวแล้วก็มีเขาที่ รู้สึกว่ารักเราจริงๆแล้วก็ ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็คงดูแลเราได้เหมือนที่เขา เหมือนที่เป็นทุกวันนี้เพียงแต่ว่าเราได้เราได้อยู่ด้วยกัน ไม่ต้องอยู่คนละที่
Alors, la, notre décision, surtout moi en premier, euh, s'est fait à Paris pour euh, la demande euh, de plats en mariage euh, dans un restaurant. Hein. Voilà, c'était un peu la surprise, mais vu qu'on était très éloignés, euh, il fallait faire euh, aussi quelque chose pour qu'on on arrive à vivre ensemble euh, au plus vite. Donc euh, voilà.
ที่เขาขอแต่งงานแล้วเหรอ <laughs> ปลายปีที่แล้วค่ะเราไปเที่ยวปารีสกันหลังจากที่เอ่อทานข้าวกับครอบครัวเขาแล้วเป็นคริสต์มาส and after we celebrate to Paris
Ouais,
ก็ คืนแรกก็ปกติพอพอคืนที่สองอะค่ะเขาก็พยายามจะแบบพาไป พาไปนั่งดื่มแล้วทีนี้คือก็พูดเรื่องทั่วไปแล้วสักพักก็ถามเรื่องอนาคตกันแล้วเขาก็พูดว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันข้างหน้าถ้าเราจะอยู่ด้วยกันเรา ไม่อยากอยู่คนละประเทศแล้วเราก็ต้องแต่งงานกันแล้วก็ฮะ นี่คือการขอแต่งงานใช่ไหม แบบว่าเหมือนคุยเป็นเรื่องปกติแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ในอนาคตเราจะแต่งงานกัน เขาก็อ้าว เหรอ อยากได้โมเมนต์แบบมีแหวนป่ะแล้วก็นั่งคุกเข่าขอไหมสรุปไม่มี
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Being here with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you.
Baby, la la la. Loving you is easy 'cause you're beautiful.